ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมจุดที่สองที่เราทราบค่าพิกัดค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้โปรแกรม Resection นะคะ การหาพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ DADI รุ่น ดี ที เอ็ม หนึ่งห้าสอง เอ็ม ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนจะมีอะไรบ้างเราไปรับชมในคลิปกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้กดไปที่ปุ่มเมนูนะคะ โปรแกรม Resection นะคะ จะอยู่ที่หน้า Layout นะคะ กดไปที่ เอฟ สอง ได้เลยค่ะ และเมื่อหน้านี้ขึ้นมานะคะ select a file นะคะ เขาจะให้เราสร้างไฟล์งานก่อนทุกครั้งนะคะ ถ้าเรามีไฟล์งานเดิมนะคะ สามารถกดไปที่ เอฟ สอง list ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการสร้างไฟล์ใหม่นะคะ ให้เรากดไปที่ เอฟ หนึ่ง input เพื่อสร้างชื่อไฟล์ได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะทำการตั้งชื่อไฟล์นะคะ โดยสามารถเปลี่ยนตัวเลขและตัวอักษรได้ที่ เอฟ สาม นะคะ เมื่อทำการป้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด Enter ที่ เอฟ สี่ นะคะ และกด Enter อีกครั้งหนึ่งค่ะ และเมื่อเข้ามาที่หน้า Layout แล้วนะคะ ให้กดที่ เอฟ สี่ เพื่อทำการเปลี่ยนหน้าก่อนค่ะ ซึ่งโปรแกรม Resection นะคะ จะอยู่ที่หน้า สอง ของ Layout ค่ะ อยู่ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ กดได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ กด Skip ที่ เอฟ สาม นะคะ ให้เราดูที่ ins dot ht นะคะ จะเป็นการใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งเราจะวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ กด Input ที่ เอฟ หนึ่ง เพื่อทำการป้อนนะคะ และทำการกด Enter ที่ เอฟ สี่ นะคะ และกด Enter อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งโปรแกรม Resection นะคะ จะทำการคำนวณได้ก็ต่อเมื่อมีค่าพิกัดตั้งแต่ สอง จุดขึ้นไปนะคะโดยเมื่อขึ้นมาหน้านี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการให้เราใส่ค่าพิกัดจุดแรกนะคะ ต่อมานะคะให้เรากดไปที่ เอฟ สาม เอ็น อี แซด ได้เลยค่ะ โดยค่าพิกัดจุดแรกนะคะ ค่า N ค่ะ เราจะใส่กันที่ หนึ่งร้อยสองจุดสี่ นะคะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ และค่า E นะคะ เราจะใส่กันที่ หนึ่งร้อย ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ส่วนค่า Z นะคะ เราจะใส่ที่ ศูนย์ ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ และเมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ r dot ht นะคะ ตรงนี้เขาจะให้เราใส่ค่าความสูงของเป้าปริซึมนะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ กด Input ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ Enter อีกครั้งหนึ่งค่ะ และเมื่อตัวกล้องขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดแรกนะคะ และเมื่อเราทำการเล็งตัวกล้องเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นกด เอฟ สี่ ดิสเพื่อทำการยิงค่ะ จากนั้นนะคะตัวกล้องค่ะ เขาจะรันไปจุดที่สองให้เรานะคะ ต่อมานะคะให้เราใส่ค่าพิกัดจุดที่สองที่เราทราบมานะคะ โดยกดไปที่ เอฟ สาม เอ็น อี แซด ค่ะ และค่าพิกัด N ของจุดที่สองนะคะ เราจะใส่กันที่ หนึ่งร้อยสามจุดหก ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ และค่า E นะคะ เราจะใส่กันที่ หนึ่งร้อยสองจุดสี่ ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ และค่า Z เราจะใส่ที่ศูนย์นะคะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ และเมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ เช่นเคยค่ะ ใส่ค่าความสูงของเป้าปริซึมนะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ และเมื่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมจุดที่สองที่เราทราบค่าพิกัดค่ะ เมื่อเล็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการกดดิสที่ เอฟ สี่ เพื่อทำการยิงได้เลยค่ะ และตัวกล้องนะคะจะขึ้นค่า ดี เอช ดี มาให้เราแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ค่าพิกัดทั้งสองจุดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการคำนวณค่าพิกัดจุดตั้งกล้องกันค่ะ ให้เรากดไปที่ Cal เอฟ สี่ นะคะ แล้วกดไปที่ เอ็น อี แซด ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าพิกัด เอ็น อี แซด ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องมาให้เรานะคะ และตัวกล้องจะถามเราว่าเราจะทำการเซตหรือบันทึกข้อมูลตรงนี้หรือไม่นะคะ ถ้าบันทึกกดที่ เอฟ สาม ได้เลยค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะทำการบันทึกข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถนำค่าพิกัดจุดตั้งกล้องตรงนี้นะคะ ไปใส่ในโปรแกรมอื่นๆได้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกล้องตัวที่เราสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือจะเป็นกล้องรุ่นอื่นๆนะคะ พร้อมอุปกรณ์ค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พี นัมเบอร์วัน จังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ และสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ